สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Master Key เวทีแจ้งเกิด Star Battle
เวทีแจ้งเกิด Star Battle
กับการแข่งขันของสองทีมนักร้องกลุ่มที่ถูกคัดสรรมาโดยผมและน้องแมงมุมแบ่งออกเป็นสองทีมแบบนี้ครับโดยเราจะนำดารามาเป็นหัวหน้าทีมของแต่ละทีมเพื่อประชันการแข่งขันกับน้องๆที่ร่วมแข่งขันกับเราครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วบอกเลยนะคะว่าวันนี้เงินรางวัลสำหรับทีมที่ชนะเนี่ยไม่ใช่ ห้าพัน บาทแล้วนะคะ แต่กลายเป็น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
มาพบโฉมหน้าของทีมผมก่อนดีกว่าทำผลงานไว้ดีมากทีเดียวนะครับนำโดยน้องอุ้มลักษณานะครับน้องเอ็มและน้องสเกลครับ
อืม
พร้อมทั้งเงินรางวัลซึ่งสะสมไว้ หนึ่งหมื่น บาท
และทีมของแมงมุมนะคะนำทีมมาโดยบอสใหญ่ค่ะ พี่นุ้ยเชิญยิ้มฟ้าและมิ้นท์ค่ะ พร้อมเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
เอาล่ะครับวันนี้จะรู้ดำรู้แดงกันแล้วนะครับใครจะเป็นตัวแทนแล้วก็ผ่านเข้าไปสู่รอบสิบคนสุดท้ายของการประกวดในครั้งนี้ทีมพี่ออกมาก่อนเลยดีกว่าร้องก่อนได้เปรียบ
อืม อืม ได้ค่ะ
ต้องถามหัวหน้าทีมแล้วครับ
ครับ
อุ้ม
ครับผม
ตัดสินใจหรือยังจะให้ใครมาร้อง
เก่งทั้งสองคนเลยอ่ะ ไม่รู้จะเลือกใครดี งั้นหนูเลือกน้องเอ็มค่ะ
โอ้เลือกน้องเอ็มนะครับวันนี้
เวทีการแข่งขันระดับประเทศ ความยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอยกลับมาอีกครั้ง การแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอย สมัครได้ไม่จำกัดอายุ เปิดออดิชั่นทั่วประเทศ ภาคเหนือ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ภาคตะวันออก หนึ่ง สิงหาคม ภาคใต้ แปด สิงหาคม ภาคอีสาน สิบห้า สิงหาคม และ ยี่สิบสาม สิงหาคม ที่กรุงเทพมหานคร ติดตามรายละเอียดการออดิชั่นได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มาสเตอร์คีย์ ที วี สาม หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง แปด สี่ สี่ ห้า
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ตเอ็กซ์ตร้าไวท์ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมบีเงิน พี่อุ้มเลือกมาแล้ว
ครับผม
ตื่นเต้นไหมถูกเลือกมา
ก็นิดหน่อยครับ
ถ้าผ่านตรงนี้ได้นะครับเอ็มจะไปสู่รอบสิบคนสุดท้ายด้วยเลือกร้องเพลงของใครครับวันนี้
เอ่อคุณเสรีรุ่งสว่างครับ
จะมีทั้งสันติมีทั้งเสรีเลยคนนี้เอาเลือกมาแต่ละคนยากๆนั้นเพลงละครับ
เรียกพี่ได้ไหมครับ
ว้าว
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า ถ้าเรียกอา ลดมาพันเรียกลุงเลิกกันไม่ให้สักพันแน่นอน ผมที่ขาวมันดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อนแน่นอนควันตากินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน เกิดนานไป นิด หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหน ก็ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย คนหนุ่มเหลือน้อยขอ กำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกอาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี เกิดนานไป นิด หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวันท่านยมมาบาลจะให้ไปไหน ก็ไป อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย คนหนุ่มเหลือน้ อยขอกำลังใจ ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไรหัวใจจะวายแทบหมดความหมายของชายชาตรี
ขอบคุณครับ
เพลงนี้มีลูกตื่นเต้นนิดหน่อย ชอบมากตรงคำว่าเกิดไปแล้วนะไปแล้วเฮ้ยมันดึงกลับลงมาได้อันแน่ อันแน่เพลินไปหน่อยแล้วมีตาเหลือกมองเพื่อนด้วยนะ เฮ้ยเกลกูพลาดไปแล้ว เอามาฟังคอมเมนต์กันเลยดีกว่าเริ่มที่พี่เอครับ
ไม่ไม่นึกไม่ฝันจริงๆนะครับว่า เขาได้ไปเรียนรู้วิชาจากพวกเราด้วยแล้วก็เอาไปพัฒนาจนเป็นแบบ เป็นนักร้องอาชีพได้ได้สบายมากเลยครับมันลื่นไหลไปได้ครับแถมพลังเสียงดีอีกต่างหากเกิดนานพี่ต้อมเขาเล่นเขาเล่นเบากว่านี้นะเขาเล่นเบากว่านี้แต่ว่าของเอ็มเล่นหนักแล้วก็ชัดด้วยแล้วมีความหวานอยู่ในนั้นด้วยพี่ชอบอ่ะ
ว้าว
เพลงนี้ผมได้ฟังตั้งแต่เขายังไม่ได้ไม่ได้อัดแผ่นเสียงคือพี่ต้อมเนี่ยไปไปไปแสดง จำได้แม่นเลยวันนั้นวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็
จำได้ยังไงเรา
แต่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 จำจำสถานที่ได้ว่าเล่นที่ไหนไม่รู้
พอ
ฮะ
พอแล้ว
เออเสรีรุ่งสว่างจะเป็นคนเก็บ รายละเอียดได้ได้ละเอียดละออแล้วก็ลื่นไหลน้องเอ็มครับวันนี้ที่พลาดนะไม่ผิด ถือว่าพลาดแต่ว่าไม่ได้ผิดนะครับนะเพราะว่า
ดึงกลับ
มันมันกลืนมันกลมกลืนทั้งเพลงเลยมีความสุขมากที่ได้ได้ฟังหนูร้องวันนี้ดีมากเลยลูก
กลืน ว้าว พี่ฝ้ายครับสุดท้ายเลยครับ
สิ่งที่พี่จะบอกเอ็มคือเอ็มเป็นคนที่ earring ดีหมายถึงว่าพอฟังว่าตัวเองมีเป๋เราสามารถดึงกลับ
นี่
เข้าได้อันนี้อันนี้คือคุณสมบัติที่ดีของนักร้องเสียงเอ็มเหมือนคนที่แบบเหมือน mix มาแล้วอะเสียงคมมากเหลือ จริงๆฮะ
เอ
เลือกกิน
อ เหลือกินอ่าดีนะ
เสียงเหลือกินเหลือใช้
เหลือกินเหลือใช้
เอาล่ะครับฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วคณะกรรมการครับต้องตัดสินใจนะครับว่าจะให้เขาผ่านหรือไม่ผ่านถ้าผ่านก็กดโหวตเลยครับถ้าพร้อมแล้วตัดสินใจครับ โอ้โห
เอ็มค่ะได้คะแนนจากคณะกรรมการไปทั้งสามท่านรวมเป็นสี่สิบห้าคะแนนค่ะ
เอาล่ะมาดูท่านผู้ชมในห้องส่งดีกว่านะครับห้าสิบห้าคนด้วยกันนะครับถ้าชอบกดปุ่มไฟสีเขียวถ้าไม่ชอบกดปุ่มไฟสีแดงครับและคะแนนที่น้องเอ็มได้คือ โอ้
สี่สิบเก้า คะแนนนะคะที่เอ็มได้จากคุณผู้ชมในห้องส่งค่ะ รวมกับคะแนนจากคณะกรรมการ สี่สิบห้า คะแนนเป็น เก้าสิบสี่ คะแนนค่ะ
สนับสนุนโดยไวไวรสหอยลายผัดฉา โตโยต้าวีออส
เก้าสิบสี่ คะแนนเหรอคะพี่โน่คะ
ค่ะ
พี่นุ้ยค่ะที่เราประชุมกันเมื่อกี้นี้เราจะส่งใครขึ้นมาดีคะ
พอเห็นฝั่งน้องอุ้มนะฮะส่งน้องเอ็มขึ้นไปเนี่ย ไม่ธรรมดาครับ ทั้งหนาทั้งตันดันเสียงได้เต็มที่ เล่นใช้พลังขนาดนี้ ของพี่ก็ต้องปล่อยทีเด็ดกันบ้างละครับในฐานะที่ผมก็ทำทำเพลงทำอะไรด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็เปิดบริษัทที่ทำเพลงชื่อบริษัทก็หยิบยืมเรคคอร์ดนะครับ ของตั๊กเขาจวนจะเจ๊งมิวสิก ขาดศิลปินอยู่ตอนนี้อยากได้ไปอยู่ในค่ายสักคนหนึ่งก็ยังดี
โอ้ย
เอาพี่ทำเพลงแล้วจริงๆ
โอ้ย
พี่ออกไปแล้วอัลบั้มเคยฟังกันหรือเปล่า
ไม่เคย
นอนกับหมาหน้าเซเว่นพี่เนี่ย เดี๋ยวไปหาฟังเอา
จริงไหมอ่ะ
ไม่จริง อ้าววันนี้ผมขอส่งน้องน้องฟ้า
อ่า
ขึ้นไปแล้วกันต้องเอารถถังฝั่งธนขึ้นไปปะทะ ให้มันรู้กันไปเลยไขว้กันไปเลย อ้าว
มางั้นน้องฟ้าขึ้นมาเลยครับ
อ้าวรถ
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเข้าปะไร บ้านนาไม่กล้าสเตอริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟ พวกฉันมันบ้าเหอะชอบทรานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไถนาหน้ เกี่ยวข้าวเปิดฟังกันอ้าวสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป สาวทรานซิสเตอร์วางนารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหน เราก็ไป เลี้ยงควายไถนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันอ้าวสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป สาวทรานซิสเตอร์วางนารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ อยากร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหน เราก็ไป
โอ้โห แม่ผมภูมิใจในน้องๆทุกคนจริงๆวันนี้ที่เคยผ่านเวทีนี้ พัฒนาการนี่ สุดยอดอ่ะคณะกรรมการครับ เริ่มที่พี่โย่งครับ
ครับเพลงนี้เนี่ย เอ่อผมผมฟังตั้งแต่รุ่น
อ้อยทิพย์ปัญญาธร
อ้อยทิพย์ปัญญาธร นะครับตอนนั้นผมก็เอ่อยังยังเด็กผมเคยเป็นเด็กนะทีนี้ว่าผมก็ฟังเพลงนี้ตั้งแต่ผมอยู่
ครับ พี่โยง
เคยอะครับ
ครับเคยเคยเป็นเด็กครับ
แล้วหายได้ไงครับ
ก็พอโตเข้ามันก็หายเองฮะโตมันมาหาย เอ่อจำได้ว่ามาหายตอนโตนี่แหละมาหายตอนโตนะฮะพอโตก็หายเป็นเด็กทีนี้ว่าเพลงนี้ผมฟังฟังตั้งแต่ทรานซิสซิสเตอร์จริงๆนะฮะ
แมงมุมรู้จักเปล่าทรานซิสเตอร์อ่ะ
รู้จักแต่ฮิปฮอปถือเนี่ยค่ะ
รู้จักป่ะ อ่า
โอ
อ่า
้
พวกฮิปฮอปที่หิ้วเครื่องคาสเซ็ตแล้วก็เดินสมัยโบราณ
อ่าใช่
ยังไม่ทันรุ่นเราที่สะพายทรานซิสเตอร์เลี้ยงควาย
เลี้ยงควายซ่อมง่ายทรานซิสเตอร์เนี่ย
นี่
ทำไงอ่ะ
พอพอมันไม่ดังปุ๊บเคาะ
เขย่า
เดี๋ยวมันก็ดัง
เขย่า
เพราะว่า ถ่านมันเคลื่อนไงถ่านมันเคลื่อน
อ่าเขย่าเอาเขย่าเอา
เออเขย่าเมื่อก่อนซ่อมง่ายเครื่องเล่นซ่อมง่ายมาก
เออนี่จริงๆเลยเนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่าตั๊กสมัยก่อนมันฟังทรานซิสเตอร์บ่อยป่ะ
ทำไม
พออะไรไม่ดังไม่ดังมันเคาะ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 
เออ
หัวไม่ทำงานมันเคาะเคาะเลยนะ เออสงสัยติดทรานซิสเตอร์มา
อันนั้นเขาเรียกสะกิดครับไม่ใช่เคาะครับ
โอ้โหดีดีจังเลยได้ฟังเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยด้วยด้วยเนื้อหาของเพลงแล้วก็ความสนุกของดนตรีมันมันก็ลื่นไหลฟังแล้วมีความสุขครับมีความสุขจริงครับ
ว้าว
ขอบคุณค่ะ พี่ฟ้าเก่งๆเนอะ เออเป็นคนที่เสียงแข็งแรงมากนะคะแล้วก็พิชดีมากคือ ไม่รู้จะติอะไรอ่ะเก่งร้องลูกทุ่งก็เป็นลูกทุ่งลูกกรุงก็เป็นลูกกรุงก็สมแล้วที่เคยเป็นแชมป์
เออ
โอ้ย
ตกลงเธอเป็นลูกใครเนี่ยน้องฟ้า ร้องดีทุกลูกเลยอ่ะ
ขอชมด้วยคนหนึ่งครับชมตั้งแต่แก้วเสียงแล้วก็พลังของเสียงนะครับพี่พึ่งร้องเสียงหลบเอาไว้แต่หนูร้องมาเป็นเสียงเต็มเป๊ะเลยมันประทับใจพวกเราสุดๆแล้วเพราะว่าไม่ไม่เสียหลายเลยที่หนูคือแชมป์นี่แหละครับคือแชมป์จริงๆครับ
เต็ม เอาละครับและคณะกรรมการครับถ้าน้องฟ้าผ่านกดโหวตให้เลยครับต้องตัดสินใจแล้วครับ
น้องฟ้านะคะได้คะแนนจากคณะกรรมการไป สี่สิบห้า คะแนนค่ะ
เอาล่ะครับตอนนี้สำคัญที่สุดอยู่ที่ท่านผู้ชมในห้องส่งนะครับซึ่งแน่นอนครับ วันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครผมเสียดายหมดละครับที่จะเป็นตัวแทนว่าจะเป็นทีมแมงมุมหรือทีมผมระหว่างน้องเอ็มกับน้องฟ้าจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบแข่งขันสิบคนสุดท้าย คะแนนที่น้องฟ้าได้ คือ โอ้ยโอ้ย
ฟ้านะคะได้คะแนนจากคุณผู้ชมไป สี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะรวมกับคะแนนของคณะกรรมการ สี่สิบห้า คะแนนรวมเป็น เก้าสิบสอง คะแนนค่ะ
และเราได้ผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปเรียบร้อยแล้วคือน้องเอ็มจากทีมนีโน่ และรับรางวัลพิเศษเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาท การแข่งขันยังมีต่อไปนะครับถึงแม้ว่าเราจะได้ผู้ผ่านเข้ารอบไปแล้วสามคน
ค่ะ
ยังเหลืออีกเจ็ดคนด้วยกันนะครับจะเป็นใครกันบ้างและการแข่งขันรอบนี้รับรองว่าสนุกถูกใจแน่นอนครับ
และอย่าลืมนะคะสามารถติดตามชมเบื้องหลังนะคะของรายการเราค่ะไม่ว่าจะเป็น YouTube ค่ะ Instagram แล้วก็ Facebook ด้วยค่ะ
ครับอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วสัปดาห์หน้ามาลุ้นกันใหม่ใครจะเป็นหัวหน้าทีมของทั้งสองทีมนะครับดาราคนไหนมาโชว์ความสามารถบนเวทีนี้ติดตามกันกับ Master Key เวทีแจ้งเกิด Star Battle วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เวทีแจ้งเกิด Star Battle สวัสดีค่ะ
หลับตา
ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นนักร้องที่ดีและนักร้องที่ดังคุณต้องไม่หายใจ
ลง รถทัวร์
คือมาลงคำนี้เนี่ยกินเพลงนั้นขาดทั้งหมดทั้งเพลงเลย จริง
นี่กรรมการกำลังจะบอกว่าผมร้องทั้งเพลงเนี่ยน้องพูดคำว่าลง
ๆลงคนเดียวเนี่ยไปเลยอ่ะ
ความแพ้พ่าย จาก